ลัดดาจ้าพี่มาไม่พบลัดดา
ท่านได้ห้อง
เสียให้เขาเต้นจังได
มันบ่มีหรอกเพลงแนวนั้น
เนาะ
หาบอก
ลัดดาจ้าพี่มาไม่พบลัดดา
เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้
ป่านนี้น้องพี่อยู่ไหน อยู่แห่งใด
โอ้ย
ในเล่าเธอจ้า
อีพ่อเอ้ย
โอ้ลัดดาลัดดาลัดดา
มันบ่มีหรอกจะซ่าจังซั่น
มันต้องคือสมัยใหม่กันว่าคุณไม่รักทำไมไม่บอก
เอา เป็นหยังเป็นหยัง
จะบ่ได้ยินข่าวเลยบ่
บ่แล้วเนาะก็มาเดียวนี่
โอ้ยแอวไว้แม่ตะแกรงลงสีหอน
ใส่ใส่เป็นด่าจังได
อันนี้มาแล้วมันมาว่าละเตี้ย
ใส่ใส่
อย่าให้ขายหนาข่อยเด้อข่อยบอกหมู่เขาเจ้าว่ามันมา
ใส่เดียวนี่
เบ้าจ๋า ป๋าอยู่นี่ ตอนนี้เหมือนอายุ18นะ
จะแก่ขึ้น
เพราะเอวของเธอนะเบ้า
เออเบา
อันบัดได้ผัวบ่แล้วจะสิเศร้าเนาะตอบเนาะ
เออตอบเนาะ
ได้ผัวก็บ่เศร้า เอา หาผัวให้เศร้าเด้
อืม
ป้า ได้ยินอยู่ตัวพี่น้องบ่แม่นนพดลเสแสร้งแกล้งเว้าได้ยินกับหูได้สะต่อมแล้วเว้า
คักบ่
คันผัวให้เศร้าเต้นก็สิป้าผัว
ป้าผัว
พิจารณาเบิ่งเด้อผู้นั่งเบิ่งอยู่นี่หันมักมีเมียเป็นนักเต้นกับพิจารณาเอาต้องให้เขาเต้นเด้
แม่น
คันบ่ให้เขาเต้นเขาป๋าถิ่มเด้เขามักเต้นนี่ละ
แน่นอนครับ เออ
แม่นแล้วอันนี้ไปอยู่น้ำผัวจักสิได้เต้นหรือบ่
บ่แล้ว
ขึ้นแล้วเพ่งก็ยังยาก นี่เด้ผู้หนึ่งพี่น้อง
ไผ
สาวไม่ห่างเด้นี่
ไม่ห่างซะบ่นะ
ซื้อสาวแดง
โอ้ยแสดงไม่ห่าง
อันผัวป๋าหรือป๋าผัวแดง ป๋าผัว
จักป๋าเรื่องหยังเจ้าก็ดี
อัน เขาให้เศร้าเต้นนี่บ่จังป๋านั่นบ่แม่นข่อยเว้าเล่นเด้
มันแม่นความเจ้าอีหลีตัวนี้
ว่ามันจะ ผัวป๋าเป็นบ่ผัวให้เศร้าเต้นก็เลยป๋าผัว นั่นอันป๋ามาได้จักปี5 ปี
5 ปีปะ
บ่แม่นข่อยเว้าเล่นเด้อันตะพัดป๋ามานี่พ่อจักเทื่อแล้ววะ
ตั้ง 5ปีพี่น้อง พ่อหยัง
พ่อผัว
อู้ ไปวัดพ่อเด้อ
พ่อเขาจักเทื่อละยั่งเขาเอาเมียไม่ละยั่ง
สมอโอ้ยอดว่าเนี่ย
เออห่วย อันเฮาคืดแน่บ่ล่ะ
คือหยังอีก
คืดฮอดผัว
เฮ้ยเจ้าก็ว่าแต่สั้นๆเนาะ
คนเคยอยู่น้ำกันคืดฮอดกันตัวแต่ข่อยยังคืดฮอดเมียข่อยห่วย
สมอ ต่างคนต่างคิด
เนาะมาดักกะเด้อ
เนี่ยเป็นตาสั่ง
พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาอย่ามาฟังนพฟังแต่นพดลเว้าแต่ตาอย่ามาเบิ่งหมวดหนวดนพดลนี่ก็เบิ่ง
เออ
เว้านี่เพื่อให้ได้เบิ่ง
ครับ
เพราะไปเคยไปเบิ่งวงดนตรีเพราะวงดนตรีในเมืองประเทศไทยมันหลายวง
ครับมีหลายครับ
ลั่งวงเอาผู้ชายมาเต้น
บ้ามาสั่งบ้า
คือจังได มาผิดกันแท้กับนพดล
แม่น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 
เอาผู้ชายมาเต้นเอาหัวมันมาเต้นฮัดสแตกยาง
บ่ประโยชน์แล้ว
เอามันเต้นเก่งปานใดก็บ่ให้หวนมาเต้นข่อยอันเพื่อนผู้ชายน่ะ
บ่
มันบ่เป็นตาเบิ่ง
แม่น
อันแม่ยิ่งเนี่ยมันเต้นบ่เป็นเนี่ยเขายืนอยู่ซื่อๆมันก็พ่อเบิ่งของเขา
โอ้มันแม่นเว้ย
อันอย่าว่าตั้งแต่ผู้ชายเฮามักเบิง แม่ยิ่งก็มักเบิงคือกัน
บ้า
นั่งก็นั่งคือจังได๋เพิ่นเอ้ย อีหมอ อีนั่นคือกูเว้ย
หัวใจแต่เนาะ
นั่นคือสิซ้ำกันเพิ่นโว้ นั่นสู้กูบ่ได้
แน่โอ้ เขาเจ้าใจคิดเนาะ
เอ้าไปเล่นอยู่อัน โคราช
เออ
ผัวกับเมียมานั่งเบิ่งเลยผัวท้องเมียจังซี่
ของเฮ็ดหยัง
ตัวก็ซ่อมเบิ่งหยังเนาะเบิดฟังเพิ่นเว้าเขาอุตส่าห์หลงแต่งเจ้า4-5 หมื่นค่าดองบางทีสู่เขาก็บ่ได้เพิ่นว่า
เพิ่นน้อยใจ
เถียงกันไปกันมาแล้วสิผิดกันย้อนเบิ่งดนตรีบ่มีความสุขตัวกันได้ว่าห่วยๆคุณอย่าไปคิดจังซั่น
ครับ
อันอย่าไปว่าสู่บ่ได้ อย่าไปฝากตัดสิน
เออ
เพราะคุณบ่เคยได้เบิ่งเมียคุณจักเถื่อ
บ้าอยู่นำกันสิบ่เบิ่งจักเถื่อ
อยู่ก็บ่ได้เปิดไฟเบิ่งจังซี่ได้
โอ้
ห่วย
เปิดไฟเบิ่ง
มัน
โอ้ยเจ้า
เพิ่นข้ามแอวเสนพดล
บ่
คุณอย่ามาเว้าเข้าข้างเขานะ เอาบ่เสือคุณเอาขึ้นมาเอาเมียคุณขึ้นมา ยืนทั้งนี้
เอา
นุ่งคือเขานี่ผมแหลมมีบ่เอาพิสูจน์ก็ได้ครับเดี๋ยวนี้สิพิสูจน์ก็ได้มีบ่ชุดเต้นแบบนี้ มีหลายบ่เอาเสื้อเลยครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าผมบอกเท็จหรือจริง
เอาอีตัวเดียว
ไผมีเมียเอาขึ้นมาเลยครับเอาขึ้นมาเลยครับ
มา
เอาไม่บ่ต้องเต้นก็ได้ครับใส่กระโปรงสุดแบบนี้แหละครับหรือจะเอาหนักกว่านี้ก็ได้ครับแล้วก็ใส่แล้วก็มายืนเบิ่งยืนใส่ลายยืนหันหน้าหันหลังผัวเพิ่นนั่งทั้งตารางคือสิยิ้มไปโอ้ยเมียไง
มันเสียเมียเพิ่น พอใจ
เมื่อนี่ละกูสิรอลูกนอน เปิดไฟแจ้งๆคือเป็นพินทอง อย่าลืมแขวเป็นแมงแมงกินแขวแขวเป็นลำมนาดฟ้าวเป็นลกโดยหมอผู้คักเติบ
พูดแล้ว บ่ทอหันเนี่ยนะพอประกาศเขาวิทยุออกก็โทรภาพพุ่นเด้
โทรทัศน์
ฟังเราเอิ้นว่าโทรภาพ
โทรทัศน์โทรภาพ
แม่นแหละ
ต้องลก ห่วยคันว่าลกแขวละ เมืองไทยบ่ให้หมอผู้คักเติบได้ลก
ให้ผู้ใดสนะลก
โอ้ยผู้เขามีความคักเติบทั้งด้านนี้มีแหละแหม่
ผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
คุณแล้วแซมสันดัดสบอยยิ้มหรือรัตนพลผู้แล้ว ซุ่มนี่เขาคักเติบทั้งด้านลกแขวโดยเฉพาะ เอาอีหลีตัว อันล่องเขาได้ขึ้นไปแล้วเขาได้ต้อนเขาแจแล้วก็บอกว่าแจสีสิวหรือแจสีแดงเขาก็ต้อนเข้าไปต้อนเขาก็ทำทาตวงใส่บนใส่บือหันสักวันเผลอปั๊บรัตนพลก็ใส่ทั้งใส่เขาแขวหลุดอันฟันยางนี่สิหลุดออกก่อนหรอกวะ
โอ้ยออกจากไส้ก็ออกเป็นพวงซะเนาะ
ฮันแล้วคันว่าลกแขวต้องซุ่มนี่เขาซ้ำนานวะ เอ๊ะ อัน ผู้คักเติบหมายถึงผู้เชี่ยวชาญ
เจ้า
เจ้ากับผู้เชี่ยวชาญที่สันนี่
ผู้เชี่ยวชาญคือกัน
อ๋อเจ้าก็เป็นผู้คักเติบ
เจ้า
แต่ว่าเพิ่นนี่อยู่กระทรวงพัวพัน
อยู่กระทรวงพัวพัน
เอ๊ะกระทรวงยังคือกระทรวงพัวพันนี่คันแม่นเมืองไทย
กระทรวงพัวพันก็คือกระทรวงการต่างประเทศ
เอา คือว่าพัวพันสั่น
คือไปพัวพันประเทศนั่นประเทศนี้เพื่อมาสามัคคีกับประเทศลาวซะนี่
ดีมาก
ดีจังไดเนาะบัดนี้
ทั้งประเทศไทยเพิ่งตั้งรัฐมนตรีประจำ กระทรวงต่างๆแล้วใหม่ๆ เห็นด้วยที่เพิ่นเอาผู้ชายเป็นกระทรวง พัวพันนี่
ผู้หญิงสิเป็นหยัง
เฮ้ยลองเอาผู้หญิงไปเป็นก็เสียเปรียบคือมัดปีเนาะ
เอาไปเสียเปรียบบ่อนใด
เอาอีหลีตัวครับผู้หญิงไปเป็นย่านเขามาพันพัวดีล่ะ เอาผู้ชายเป็นดีแล้วมันจังบ่เสียเปรียบ
ไม่ พัวพันพวกความสามัคคีและฮักแพงระหว่างประเทศดอกท่าพ่อ
นั่นล่ะเนี่ยไปเป็นอุ่มลุ่มอยู่เลยพวกแห่งนี้
นอกจากสิได้โอกาสอยู่
น่าเห็นว่าล่ะเผลอบ่ได้ยังว่าอันมาหยังก่อนนี่หือ
คือแนวนี้ละแม่นว่าทางขันเทิงเพิ่นส่งมา
ไม่ยังขันเทิง
ขันเทิงก็คือขันสูงตัวเนาะ
สูงปานใด
คณะรัฐบาลพุ่นแล้ว
อ๋อคณะรัฐบาลนี่เอิ้นขันเทิง
เจ้า
อ๋อเพิ่นส่งมาหยังก่อ
ส่งมาจอบเบิ่งความเจริญของประเทศไทย
เอาไปจอบละบ่
เฮ้ยไปจอบมาหลายบอนเลยดิ
มาบ่บอกข่อยแหน่
เอ้าบอกไปเฮ็ดอีหยัง
ว่าสิได้ไปจอบนำซะดอกว่า ข่อยก็มักจอบคือกันนี่เนาะ <laughs> ซองหูใดคือซองน้ำหูนั่นคือกันละ
โอ้ยมันบ่แม่นซองจังซั่นดอกเนาะบ่แม่นจอฮูซองจังซั่นดอกมาเบิ่งงานภาษาลาวนี่ฟังไทย
ฮะซอง
มาเบิ่งงาน
อ๋อ
ฟังไทยนี่ฟังลาวเอิ้นว่ามาจอบเบิ่ง
อ๋อมาจอบเบิง
แม่นละฟังไทยเอิ้นว่ามาเบิ่งงาน
อ๋อหมายความว่ามาเบิงงาน
แม่นละ
เบิงเฮ็ดหยัง
เพื่อสิเจื้อความเจริญของประเทศไทยไปสร้างแปลงประเทศลาวให้เจริญรุ่งเรืองทันกับประเทศไทยและให้คือกันจะได้ดีนี่
เลยส่งผู้คักเติบมา
แม่นละ
ดีมาก
ดีมากจังไหน
มาเจอผู้คักเติบของเมืองไทยพอดีเลย
คือสิดีแท้เนาะพี่น้องบ่ได้ไปไกลตัวนี้ ผู้คักเติบทางด้านใดเนาะบัดนี้
<laughs> สัมมาปี
เอามาปีคักเติบ
ทุกด้านเผลอบ่ได้
คือสิดีเด้อวะ
<laughs> ขอให้บ่ผิดศีลธรรมเป็นใส่ได้สำนานหมด
แม่นอยู่ดอก
<laughs> ฮู้แล้วจังสี่ ทั้งผู้คักเติบทั้งเมืองไทยก็สิได้จัดส่งผู้คักเติบไปซอยทั้งประเทศลาวตามจุดประสงค์เที่ยวแรกไปจัก50คนพอใส่บ่
โอ้ขอบคุณล่วงหน้าแล้ว
ขับรถ18ล้อไปผู้ละคันละคันละคันข้ามของไปเลย <laughs> เลื่อยขนานยนต์อีกผู้ละเครื่องละเครื่องละเครื่องไป บ่ต้องตกใจบ่ให้ต้อนรับยากบ่เปลืองซุ่มนี่บ่นอนโรงแรม
ไปพักอยู่ไสซั่น
ไปนอนในป่า
นี่สิบ่ว่าคนลาวใจดำอีกบ่เนาะ
บ่ว่าไผซุ่มนี่เอาปลากระป๋องไปเปิดกินเองในป่าพุ่น <laughs> จัก3 เดือนพ่อบ่หึงงวดแรกนี่
โอ้ยมันแม่นบ่เนาะพี่น้องไอ้บัดนี่ ฟังว่านี่วางแผนไปตัดไม้ฟังลาวอีกแล้วนี่
เอาหังว่าอย่าคือเมืองไทยก็เริ่มไปตัดไม้พี่แล้วเอาแปลนอืดปันธงกุล่าผู้แล้ว
บ่มันสิแปลนคือกันโพด
ปลูกซ่อนขึ้นมาได้กับบ่ทันได้เดี๋ยวนี้
มันสิแปลนคือกันโพดเอาจังซี่ซะไปทางเขมรพุ่นซะเถอะพ่อ
บ่ไปดอกเท่านั้นเว้ากันบ่เป็นเว้าบ่ฮู้เรื่องทั้งแห่งสามรินนั่นไปทั้งประเทศลาวไปแล้วมันจังพี่จังน้องกัน
โอ้มันจังฮู้จักความกันเนาะฮู้จักภาษากันเอ๊ะแต่ว่าเมืองไทยมันคือเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเลยแท้ครับ
หุงเฮืองซื่อๆก็พอบ่ต้องเลื่อม
อ๋อมันผิดใจเพิ่น
ย่านได้ดกแขวคนอยู่นี่
หุงเฮืองซื่อๆกับหุงเฮืองซื่อๆรถเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสะดวกให้ประชาชนเนี่ย
ห่วยประชาชนเสียภาษีเว้ย
แม่นถูกต้องอยู่ดอกแต่ตามถนนหนทางที่ไปเบิ่งมานี่เขาเจ้าเฮ็ดขัวลอยให้คนขวมหมดเด้
สะพานลอย
ฟังลาวเอิ้นว่าขัวตัวเถอะบ่
อ๋อสะพานนี่เอิ้นขัว
แม่นแหละ
ห่วย
ขัวใหญ่กับขัวความคลองหมดแล้วขัวน้อยก็ไม่ความห่วยเอิ้นขัวคือกัน
อ๋อบ้านเจ้ามีอยู่บ่ล่ะ
มีอยู่หักเฮ็ดขัวตีบตีบ
เฮ้ ไม่หยังตีบ
รถพีกเดียวบ่ได้นี่แหละ
เอ้าพีกเดียวบ่ได้
แม่นแหละ
เอาบ่แม่นว่ามันแคบว่าซั่นบ่
อันแล้ว ฟังเราเอิ้นว่าตีบ
อ๋อคันแคบเอิ้นว่าตีบ
เจ้า
พีกเดียวบ่ได้นี่หมายถึงว่าหลีกกันบ่ได้
หลีกกันบ่ได้
มันแคบมันตีบเนาะเอาเจ้าบ่มาเบิ่งเอาเมืองไทยตัวอย่างมีแต่บักกวงๆบ่ตีบ
โอ้ยเฮ็ดใหญ่โพดขัวหอยน่ะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเทอเลอร์อยู่
สะพานแขวนสะพานแขวน
ฟังลาวเอิ้นว่าขัวหอยแหละนะ
ห่วย มาว่าเป็นตาบ่จะขับรถขึ้นไปแท้ ก็สิหอยอ่อนตอนอยู่ปานติ๊บเข่าหอยอยู่เถียงหน้าเว้ย โอ้ เว้ยแข็งแรงเด้
แข็งแรงจังได๋
ทางด่วนนี่ขึ้นทางนั่นแน่ทางนี่แน่เสื้อสิได้ไปสะพานแขวนนั่นวะ
โอ้ยอันนั้นแห้งคักจักเฮ็ดอย่างลายกระดักกระโดกฟางเฝ้าทางฟังเพิ่นก็ได้
ทางด่วน
ฟังลาวเอิ้นว่าทางเฝ้าทางฟัง
เฝ้าไปหยังฟังไปหยัง
เฝ้าขึ้นไปติดนั่นแหละ
ติดบ่ติดแล้วเดี๋ยวนี้ มันหลายทางมันเพียงพอแล้วบ่ติดแล้ว
โอ้
โอ้ยต่อไปแห่งสะดวกสบายเลยบัดนี้มันหลาย
เนี่ยทีนี้คือบ่เฮ็ดขัวลอยให้เป็ดให้ไก่งัวควายขวมแด้รถต่ำกองไตเล่อยู่แคมทางผ่านมาเห็น
อันเจ้าจื้อเอาไปเฮ็ดประเทศเจ้าซะเด้อไป เถอะพี่บ่า ผู้ใดเขาสิมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทั้งถนนหนทาง
ไปเลี้ยงอยู่ไสซั่นน่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยฟาร์ม
อยู่ไสฟาร์ม
ไปเบิ่งโศกไส้ฟาร์มที่โคราชที่เป็นหมื่นไร่ขนาดนาแล้งบ่มีน้ำหดหญ้ารีดปิ้วปิ้วเขียวชอุ่มยามเช้าไล่งัวออกไปกินหญ้าคำมาไล่เขาซ่องรีดนมมาให้หมูกิน
ไม่หยังน้อรีดบัดนี้
อ้าวบ่รีดสิได้กินบ่น้อนมทั่วประเทศได้มีพลังด้วยดื่มนมสดนะ
โอ้ยฟังลาวบ่เอิ้นว่ารีดดอกเท่าพ่อ
เอิ้นหยังสั่น
เอิ้นว่าบีบเอา คั่นก็ได้
บีบหยังคั่นหยัง
กะคั่นนมหั่นแล้ว
ห่วยมาบอกเป็นแต่อยากไปอยู่แท้ ใครก็มักบีบมักคั่นได้นมนี่
มักบีบมักคั่นนมหยัง
นมงัว ก็เว้าเรื่องฟาร์มงัวแหม อันโรงหนังมีบ่อยู่พุ่น
ฟังลาวเอิ้นว่าฮงซิเน่ตัว
โอ้มาทันสมัยแต่บัดนี้ปานฝรั่งว่าซิเนมา
ภาษาลาวก็มีอยู่
ว่าหยังล่ะ
เอิ้นว่าฮงฮูบเงา
ห้องฮูบเงา
เจ้า
ทั้งพุ่นนั่นมีห้องฮูบเงาแล้วเอาดนตรีไปเล่นในหันบ่สะดอกหว่า
บ่ดนตรีบ่ไปเสพตามฮงฮูบเงาดอก
เอาบ่ว่าเล่นดนตรีบ่
เอิ้นว่าเสพเอาตัว
อ๋อเสพดนตรีเอาไปเสพใส่สัน
แม่นแหละ ก็ไปเสพตามห้านกินดื่มมันตัวเนาะ
เอ้าบ่ได้เนาะบัดนี้หันกินดื่ม
ห้านกินดื่มฟังลาวมันบ่
เออ
กะห้องอาหารฟังไทยนี่แหละแต่ว่าฟังลาวเอิ้นว่าห้านกินดื่ม
ปาดมาเอิ้นซื้อตรงแท้เนาะบัดนี้
เอ้าเข้าไปหันบ่กินก็ดื่มหมดฟังเพลงความสบาย
ไม่คันข่อยไปข่อยบ่กินบ่ดื่มซื่อๆได้ข่อย
เฮ็ดหยังนำล่ะ
โจกพร้อมเลย
โอ้ยจักไปจกอีหยังเนาะอีพอ
จกบักทั่วดินมากินออเดิร์ฟอาหารว่างซ้ำอาหารใหญ่มา
โอ้เขาแถมมาเอ้าว่าเรื่องจกเลยฟังลาวก็มีเลย
มีหยังจกหยัง
จกน้ำก้อนอนามัย
น้ำแข็ง
ฟังลาวเอิ้นว่าน้ำก้อนตัว
อ๋อน้ำแข็งหรือน้ำก้อน
แม่นละบ่ได้ยินที่เขาประกาศโฆษณาอย่างดี
ไปจังไหนอ๋ออันน้ำก้อนน้ำก้อนนายเขาแล้วก็เซินสาวลาวมากินน้ำก้อน ดับก็หายแล้วกินแล้วคลายหอนเขาเชิญมากินและน้ำก้อนนายเขา <laughs> บ่เอา อันเจ้าก็ห้องอยู่บ่ละเพ่ง
โอ้ยห้องตัวเนาะ
อันไผแต่งให้เจ้าห้อง
ยาอ้ายซอแสงศิริวัลเป็นคนแต่ง
เพ่งแนวใดเหรอ
กับเพลงลาวสมัยนี้แหล้ว
เพ่งสติงเขานี่นะ
บ่เอิ้นว่าสตริงบ่เอิ้นว่าลูกทุ่งลูกกรุงอีหยังเอิ้นเพลงลาวสมัยบัดเดียวโลด
แล้วเลย
แล้วเลย
ประเทศลาวเป็นแนวเนี่ยนอสนอโอ้บ้านพี่เมืองน้องเฮานอ
แม่น นั่นแล้ว
ไม่อันห้องให้ค่อยฟังในเปียงเสเจ้า
โอ้ยพวกยายเพิ่นเสพดนตรีเพิ่นเสพได้บ่ล่ะนี่
เตี้ยเตี้ยเตี้ยเสพดนตรีให้เพิ่นแหน่
เอาเพลงหยังยาไอ้
เพิ่นนี่ก็เป็นเหล้าน้ำข่อยแล้วเว้ยบัดนี้
ซื้อเพลงกันบ่
เออ
ซื้อเพลงว่าดนดนเติบจึงพ้อกัน
ซื้อเพ่งบ่นี่
แม่นละ
ไม่ ซื้อปานเพ่งเหล้าเนาะเอา
โอ้ยเพลงลาวเว้ยเนาะ
เพ่งเหล้าดอกเว้ยเนาะสะเนาะเอาสะตัวได้โอกาสแล้วพี่น้องฟังสติหานี่ท้าววิเศษวงศ์สวรรค์ดนดนเติบจังพ้อกัน
แม่นละ ดนดนมาเห็นกันเทื่อหนึ่งจนตกตะลึงมางามแท้งามแท้ ก่อนนั้นน้องทางดำทางแล ก่อนนั้นน้องทางดำทางแล บาดนี้ยังใครแด่มาหน้าฮักหน้าแพง งามเกินคาดหมายไว้ก่อนหัวอกสะท้อนหัวใจย้อนแห้งแห้ง หลงมากหลงสมหลงแยง หลงมากหลงสมหลงแยงลืมเข้าสวยเข้าแรงนอนตาแข็งปันเฮ